เอาละครับ นี่ถือเป็นการวัดใจของฝ่ายจัดการแข่งขันเลยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับซึ่งคู่แรกก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับเป็นทางด้านของเลบานอนที่เฉือนชนะอินเดียไปได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามที่ภาพเห็นเลยครับ ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับที่ตกลงมาอย่างหนักครับทำให้ตอนนี้ก็ ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำการแข่งขันตามเวลา สองทุ่มครึ่งได้หรือเปล่านะครับซึ่งนักนักกีฬาเนี่ยก็ได้ทำการวอร์มแล้วนะครับทั้งสองทีมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับต้องบอกว่าแหมฝนตกอย่างนี้มัน น่าคิดนะครับว่าจะเล่นได้ไหมแล้วนักกีฬานะครับหลังจากจบแมตช์นี้ก็จะต้องไปแข่งขันในเกมลีกแล้วด้วยนะครับ ก็เรามาดูว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยจะให้ทำการแข่งขันได้ไหมครับรวมถึงสภาพสนามนะครับที่จะสามารถระบายน้ำออกได้ทันหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันนะครับว่า เอ่อจะทำการแข่งขันได้หรือเปล่านะครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ในช่วงวอร์มนะครับ เราจะเห็นว่าลูกบอลเนี่ย แหมไม่ไม่เด้งเลยนะครับ เออแล้วก็บอลแฉลบน้ำด้วยครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่ครับโอ้โห ดูว่าการรับส่งฟุตบอลเนี่ยก็ต้อง ใช้วิธีการแหมงัดบอลนะครับแล้วดูพื้นที่หน้าหน้าประตูครับ บริเวณกรอบเขตโทษก็ต้องบอกว่าแหม น่าคิดครับ อ่ะไปดูฝั่งทางด้านของ อิรักกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูก็ ลงวอร์มแล้วนะครับรวมถึงตัวผู้เล่นด้วยผู้เล่นก็ยังไม่ได้ เอ่อ เล่นกับฟุตบอลเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นการวอร์มยืดคลายเส้นกล้ามเนื้อนะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะพา ปล่อยภาพเลยนะครับไปดูบรรยากาศการวอร์มอัพของนักกีฬาครับแล้วก็มาลุ้นว่าฟุตบอล คิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า รอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะได้เตะตามเวลาหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนเกมนะครับ ฝนตกลงมาหนักเลยครับซึ่งพยากรณ์อากาศก่อนหน้านี้ก็ บอกว่าจะตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับตามเวลาเป๊ะเลยครับ แหม อ่ะเดี๋ยวปล่อยภาพให้เพื่อนๆดูเลยครับ
จะเหนื่อยและเมื่อยล้าสักแค่ไหน ไม่ว่าจะล้มหรือจะลุกสักกี่ครั้งฉันก็ขอให้รู้เอาไว้ ช้างศึกเล่นไม่เลิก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 ลุยเข้าไปช้างศึกทีมไทยสู้ตาย ช้างศึกเล่นไม่เลิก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 ลุยเข้าไปช้างศึกทีมไทยสู้ตาย